โอเคครับบอสตัวต่อไปนะฮะอยู่ตรงทะเลด้านซ้ายนะครับผม มันเป็นไบโอมนี้นะครับเป็นไบโอมที่ผมไม่รู้ว่าเคยพาพวกคุณมาดูแล้วหรือยังนะฮะแต่มันก็จะมี มันเหมือนเป็นไบโอมเอเลี่ยนอะ โอ้ผมไม่เคยขุดแร่มันด้วยเหรอ เนี่ยเนี่ยมายืนก็ตัวไหม้ครับผม แล้วขุดได้ไหมตอนเนี้ย ก็ยังไม่ได้เช่นเคยนะครับไม่รู้จะขุดได้ตอนไหนแต่ว่าเรา อาจจะหลังจากฆ่าบอสนี้หรือเปล่า ก็มิอาจทราบได้นะครับผมและตรงนี้ผมเคยพยายามทำฟาร์มอะไรไว้วะแต่ว่าอ่ะเราก็ควรจะมี ที่สู้บอสไหมครับเพราะว่าผมคิดว่าจะไม่ประมาทกับบอสอะไรพวกนี้นะครับ เพราะมันเสียเวลานั่นเองเสียเวลาทั้งของคุณและของผมและอ้อก็ต้องพูดคุยกันตามภาษานะครับผมว่าน้องๆตอนนี้ มีใครติดเอ่มโคโรนาแล้วหรือยังนะครับนี่นี่ก็อาจจะเป็นคำถามที่ใครหลายๆคนถามตัวเองนะครับผมว่าไอ้เหี้ยแม่งติดทุกที่เลยดารงดาราก็ติดหรือว่าฉันก็ติดไปแล้วเนี่ยผมเองตอนแรกไม่ค่อยไม่ค่อยกังวลไม่ค่อยอะไรแต่ตอนนี้ก็แบบกังวลแล้วครับเพราะว่า ถ้าเราป่วยอ่ะกว่าเราจะรู้ตัวว่าเราเป็นอ่ะเราก็อาจจะแบบเผยแพร่ไปให้คนอื่นเยอะแล้วอะไรประมาณนี้รู้ตัวอีกทีก็คือคนแก่ตายไปเป็นเบือนะฮะคือมันเป็นโรคที่ไม่ได้รุนแรงครับผมอาการไม่ได้รุนแรงมันก็เหมือนไข้หวัดทั่วไปนะฮะแต่ว่าถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงก็ตาย นะครับผม เพราะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณไหวก็ก็ไปก่อนเลยนะฮะส่วนผมจะไม่ขอลองอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ ทำไมมันเป็นดินอันนี้มันไม่ใช่ฝีมือผมแล้วแหละ อันนี้มันคงเป็นฝีมือมอสละครับแล้วแม่งเป็นสองไบโอมเลยนะมาอยู่ตรงนี้อ้อพระเจ้า แล้วก็ได้เวลาครับบอสตัวต่อไปนะฮะ Astrum Aureus Let's go อ่าเสกไม่ได้สงสัยต้องเป็นตอนกลางคืน Let's go โอ้โหมาเกิดบนหัว ทำไมร้องเหมือนหมาเลยอะ <laughs> ทำไมร้องร้องเอียดเอียดเอียด เอาไปไหน ไปไหนของคุณเนี่ย มานี่มานี่ อย่าประมาทนะครับเห็นง่ายๆอย่างนี้กี่ตัวแล้วที่ทำให้ผมตายนะครับผม มันชอบวิ่งไปไหนไม่เข้าใจ อุ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ขอโทษนะครับขอโทษนะฮะ พวกคุณมาทำอะไรกัน มาลองกระสุนนำวิถีของเรามั่งครับ เวลามันวิ่งหนีไปเงี้ยมันทำอะไรวะผมอยากรู้ อ่า โหดแล้วนะ เราโหดแล้วนะ อย่าอย่าอย่า จบยังครับ อ๋อ โอเค จบแล้วครับผม The astral enemy has been have been empowered. Faint astral click can be heard from the dungeon. อ้าว แปลว่า dungeon มีอะไรอัปเดตแน่เลยนะครับ เพราะเราฆ่าบอสตัวนี้ไป อุ้ย ของเยอะจัง ไอ้นี่เหมือนเอาไป craft ได้หลายอย่างครับ Aureus Cell นะฮะ แล้วก็ drop อะไรกิ๊กก๊อกตามภาษามันครับ ตัวต่อไปครับ Martian Madness นะครับ ต่อไปเป็นอีเวนต์นี่ครับ เราก็แค่ต้องรอนะครับ สิ่งที่ใครหลายคนอาจทำไม่ได้ แต่ผมทำมาทั้งชีวิตแล้วครับ การรอ ก็แค่วางเทียนครับ ผมมีความรู้สึกว่าเทียนอันนี้มันไม่โหดเหมือนแต่ก่อน เมื่อก่อนเหมือน Chaos Candle นี่แบบ โหดมาก อะไร อะไร อะไรล่วงใส่ฉันเนี่ย อะไรอะ อันนั้นคืออะไรอะทำไมมีลูกศรวะ เฮ้ย Aquatic Scourge แกเกิดเองงี้เลยเลย เฉย เอาเอาเอาสู้ก็ได้วะ อะไรวะ แกอยากตายแกก็มา มันเกิดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับ เกิดแบบ อืม ก็อยากมา โอเคครับ ไม่ว่าผมจะสามารถรอคอยใครสักคนได้แค่ไหนนะครับ แต่บางทีก็รำคาญครับผม ผมเลยไปครับ Battle Cry มานะครับ ซึ่งมันจะเพิ่ม spawn rate สิบ เท่านะครับผม ไม่รู้ว่า สิบ เท่าจะหน้าตาเป็นไง พร้อมไหม สาม สอง หนึ่ง <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนวะ อืมมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันจระเข้ไม่ใช่เหรอ ขอโทษนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจระเข้แม่งตกมาจากอวกาศเลยเหรอ เฮ้ย มันน่ากลัวจริงนะเนี่ย โอเคครับ ก็ยังดูไม่แตกต่างมากนะครับ หรือว่าเพราะว่าตรงนี้มันเป็นไอ้นี่วะไบโอม อ่าผมเป็นอะไรเนี่ย หัวร้อน headache ปวดหัวครับ ปวดหัว ตรงนี้มันอาจจะ ผมว่ามันมันอาจจะเป็นที่ไบโอมแล้ว ไม่งั้นมันน่าจะมีอะไรเกิดมากกว่านี้ครับ ถ้าผมไปทะเลด้านขวาดูล่ะ นี่ครับ เออ เนี่ยมันน่าจะเป็นธรรมดาแล้ว เพราะปกติก็จะเป็นเงี้ย มันก็จะมี เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เชี่ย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 อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง นั่นแหละ นั่นแหละ ไป นั่นแหละ ไป โอเคครับ เราก็ได้ เอ่มเราก็ได้ Martian Madness สมใจแล้วนะครับผม รู้ว่าได้ยังไงนะ ดูจากหนึ่งตัวหนังสือนะครับ สองพื้นหลังครับ แม่งบินทั่วเลยฮะ เยอะมาก เคก็กลับบ้านไป ลองดูกันครับว่าเราจะ เอ่มได้ของดีๆมากันสักแค่ไหนนะ อีเวนต์นี้ เอ่มถ้าดูผมบ่อยๆ จะรู้ว่าผมเป็นคนไม่ชอบออกไปข้างนอกนะฮะ เพราะว่า เพราะว่า buff แม่งโหดมากครับ ไอ้ buff สีฟ้าๆของมันไฟช็อตนะฮะ โคตรโหดครับท่านผู้ชม โดนทีนี่แบบอุจจาระรั่วนะฮะ แล้วก็เอ่ม ระหว่างแวบหนึ่งนะฮะระหว่างที่คุณกำลังนั่งดูคลิปเนี่ยจริงๆแล้ว wai four T หยุดเพื่อไปอัปเดตข่าวนะฮะ ก็คือมอผม จากที่จะหยุดในเอ่ออีกสัปดาห์นะครับในสัปดาห์หน้าที่ไม่ไปเรียนตอนนี้ก็คือไม่ไม่ต้องไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือหยุดตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปก็เอ่อ ซีเรียสนะครับแม่งเป็นเรื่องอะไรที่ซีเรียสมากแล้วมันไม่ใช่แบบหยุดที่สนุกสนานนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเป็นวันหยุดทั่วไปนะฮะคุณก็สามารถออกไปเที่ยวเล่นนะฮะหาอะไรทำนะครับผม แต่ว่าการหยุดครั้งนี้นะครับมึงออกไปไหนแม่งก็คือแบบ <laughs> ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาอยากให้มึงทำนะฮะก็คือให้อยู่กับบ้านเฉยๆส่วนสำหรับน้องๆนี่เหมือนจะเป็นปิดเทอมอยู่ใช่ปะวะเออก็ดีนะครับก็อย่าออกไปเที่ยวเล่นในที่ที่มันเสี่ยงนะครับผม ส่วนตอนนี้ Martian Madness กูเคลียร์ไปครึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับอ่า Saucer อันแรกพึ่งมาครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับผมอู้ค่าง่ายมากชอบ พี่ละอย่างชอบ โอ้ยอันนี้ทะลุไม่ได้ด้วยเนี่ยกระจอกโคตรแทบไม่ต้องเล็งแล้วมันทำให้หมดแต่ว่ากระสุนเรามันบินช้าเนาะครับเนาะเหมือนต้องยิงเผื่อไว้หน่อยโอเค drop อะไรเอ่ย drop อะไรวะนะรีโมทสีเขียวว่าคืออะไร Martian Call ครับผม consume ได้อ๋อใช้แล้วจะ เรียก Martian Invasion ดีมากในที่สุดชีวิตฉันก็ไม่ต้องไปนั่งโง่เง่าตลอดเวลาแล้วตอนนี้เอ่มผมควรจะไม่สู้ไอ้พวกตัวเล็กๆต่อปะเพราะว่าผมอยากได้ ไอเทมบอสมากกว่าครับท่านผู้ชม นี่คืออะไรครับ Shock Grenade ครับผมเป็นของ Rogue อีกแล้ว Rogue เนี่ยของเล่นโคตรเยอะเลยนะ ไม่ธรรมดานะ ก็น่าเล่นอยู่นะถ้า ถ้าคุณอยากมาเล่น mod นี้นะครับก็แนะนำนะฮะลองใส่ Rogue ดูของเล่นเยอะมาก แต่ผมไม่ได้เล่นนะครับผมเออกูเคลียร์ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะฮะ มีไอ้ตัวบอสใหญ่มาแค่อ่ะตัวที่สองครับ มาให้พี่โฉมยนต์หน่อยน้องอุ้ยอันนี้ดีครับมันเป็น damage แบบ area ครับผม ค่าหนึ่งตัวก็ได้ Martian Claw มาครับถ้า ถ้าเราได้ของ เยอะอย่างนี้ผมว่าก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็ฆ่าตัวเล็กๆไปด้วยก็ได้มั้งอีเวนต์จบก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเรียกใหม่เลยเพราะว่าเหมือนในอีเวนต์เนี้ยมีของที่ผมต้องการอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเรียกอีกอันต่อไปมาเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจริงๆจำไม่ได้แล้วว่าไอเทมชื่ออะไร นะครับแต่ว่าเป็นเป็นของ ที่วิกิแนะนำว่าถ้าเล่นสายเวทเราควรจะมีหรือว่าฉันควรจะไปที่อื่นที่ไม่ใช่บ้าน เมื่อมาคิดดูแล้วนะ ฉันควรควรจะออกไปข้างนอกปะวะ มาแล้วครับ Saucer ทำไมทำไมต้องมาเวลาที่เอ่มพี่อยู่ในที่ที่ไม่พร้อมจะสู้ อย่าอย่ามายุ่ง fuck you แล้วไม่มีหลังคาเลยเหรอ ต้นไม้ก็ไม่มีเอิ่ม ไม่มีเลยครับอ่า map เสียอีกแล้วนะครับผม เป็นงี้เรื่อยแล้วเวลาเล่นเกมนานๆครับ map ชอบเสียนะ ฉันสู้แกข้างนอกก็ได้ อุ้ย damage damage อืมโดนทีนี่เสียวถึงหัวใจเลยนะครับ อย่าอย่ามายุ่งกับพี่เลย ขอร้อง อ่ะ ฉันกลับบ้านก็ได้ พี่กลับบ้านก็ได้ <laughs> ถ้าเราจะโหดขนาดนี้นะ ทุกตัวนี่มัน drop ที่เรียกอีเวนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ดีมาก เออ เรียบร้อยครับ drop อืม drop Martian Claw เหมือนเดิมนะครับผม อ่า เราได้นี่แล้ว Cosmic Khaki yes เราบินได้แล้วจ้า ได้มาอะไรมาอีกครับ ได้ Xeno Staff นะครับผม ของ summon นะ ได้ปืนสายเล้ง แล้วก็ได้ของ melee นะ แต่ยังไม่ได้สายเวทนะจ๊ะ ถ้าผมเพิ่มกดเพิ่ม spawn rate มันจะ มันจะเป็นไงวะ โอ้ โอ้ กูรู้แล้วมันจะเป็นไง โอ้ อุ้ย มึง โหดเกินพี่ พี่โหดเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้บอส bug เลยครับ และ เอ็น พี ซี ก็ตายหมดเลยครับ <laughs> แล้วกูได้อะไร seed bag What the heck is a seed bag ฆ่าได้ปะน่ะ ฆ่าไม่ได้ด้วยครับ เหมือนมันจะของในเกมเยอะไปครับ เกมก็คือประมวลผลไม่ทันครับ เกินครับ เกินหน้าเกินตาไปมากเลยนะ ประเด็นคือที่เกิดนะฮะ มีแต่ไอตัวพวกนี้ครับ ผมไม่เห็น particle ปืนตัวเองเลยเนี่ย ว่าปกติมันต้องยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวก่อนไอ้พวก turret เนี่ย ไอ้พวก turret เนี่ยหยุดเลยนะฮะ และ Blood Moon ก็เกิดอีกครับท่านผู้ชม จะมีเวลาอันไหนดีไปกว่านี้ครับ อันนี้ก็ crowd control ได้ดีครับปืนนี้ ไม่ใช่ปืนฮะ อาวุธเวทนี้ โอเค ได้ของปัญญาอ่อนมาเยอะเลยนะ ได้เป็นเสื้อ ได้เป็นอะไรนะ แล้วก็ไอ้เจ้าบอสนะครับ บอสมัน bug แล้วมันเกิดแบบนี้ ผมมีความรู้สึกว่า เราจะไม่สามารถฆ่ามันได้ แล้วก็จะไม่มีบอสตัวอื่นเกิดนะ เพราะเพราะนั้นเดี๋ยวผมขอออกเข้าใหม่ real quick นะครับผม หวังว่ามันจะไม่อยู่นะครับผม ก็คือไม่อยู่จริงๆครับ ไม่อยู่แม่งทั้งอีเวนต์เลยฮะ หายหมดเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เรามีที่เรียกนะฮะ อ่า ชอบมาก เรียกอีเวนต์แล้วเกิดเลยอย่างนี้ ถูกใจวัยรุ่นโคตร เรียบร้อยครับ drop อะไร drop Xeno Popper อีกแล้วฮะ แล้วอีกตัวก็เกิดทันควัน มาแล้วครับ อาวุธ เอ่ม อาวุธเวทอันแรกของเรานะฮะ Laser Machine Gun ครับผม อีก item หนึ่งนะครับคือ Wingman นะครับผม ซึ่ง drop มาจาก Walker นะฮะ Martian Walker ซึ่งก็คือไอ้พวกตัวขายาวๆที่มันเดินตามพื้นนี่แหละฮะ เมื่อก่อนผมจำได้ว่าครั้งแรกๆที่มันอัปเดต หนึ่งจุดสาม แล้วมีไอเนี้ยมี Martian เข้ามาผมแบบเวลาสู้ panic มากแบบเฮ้ยเจ็ดเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่ครับ Walker คือตัวนี้ครับ ขายาวๆนี่นะ เอามาทำไมวะ ทำไมมีพืชผัก drop อยู่ตรงนี้ ก็คืออีเวนต์หนึ่งเนี่ยตราบใดที่เราได้ฆ่าไอ้เจ้า ยู เอฟ โอ ไปแล้วสักตัวหนึ่งอ่ะ ก็ถือว่าเราเสร็จแล้วครับ เพราะว่าเราจะสามารถเรียกอีเวนต์อีกได้เรื่อยๆนะครับผม อยากได้ Walkman ครับตอนนี้ พี่ขอ Walkman หน่อยจะได้ไหม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยได้แล้วได้ Wingman แล้วได้แล้วโอ้โห drop อยู่ตรงนี้เมื่อกี้เกือบทิ้งไปแล้วด้วยนะนะโอเคครับ เคลียร์ครับอีเวนต์ Martian Madness เราได้ทุกอย่างที่ต้องการนะ เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่มเหลืออะไรอีกวะไม่ไม่เหลือแล้วมั้งครับต่อไปก็คือเราไปฆ่าบอสตัวอื่นแล้วก็อีเวนต์อื่นได้เลยตอนนี้นะฮะ โอเคครับเช้าพอดีครับผม Wingman ครับ วิถึงขั้นที่ว่าวิกิแนะนำให้ต้องมีนะครับก็อยากรู้ว่าทำไมวะ จริงเหรอไอเทมนี้นี่คือต้องมีเลยเหรอวะยิงไม่ทะลุด้วยนะครับแต่ว่าโอ้ ดี พี เอส โหดอยู่นะครับผม พันห้าร้อย ก็พอๆกับไอเทมอื่นและไซเลนซังอะ ไซเลนซังนี่โอ้ทะลุมอนได้โอเค แต่ทะลุกำแพงไม่ได้นะครับและนั่นก็คือ Terraria นะครับผมเซตแรกที่เราไปนู่นไปนี่นิดนึงนะครับพอกรุบกริบเดี๋ยวเทปหน้า episode หน้าจะมีอะไรมาเรื่อยๆนะครับผมเจอกันเทปหน้าไม่รู้เทปไหน wai four T ขอลาไปก่อนลาฟดีมีฝันเปียกบ๊ายบายจ้า